ครับ นี่มาแกะกล่องตัว Sony Tablet S กันนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ ตัว Tablet S ตัวนี้จะเป็น OS จะเป็น Android เวอร์ชัน3.2 นะครับ ตัวที่ผมได้มา แล้วก็ เป็นเครื่องนอกนะครับ ไม่ใช่เครื่องศูนย์ไทยแต่อย่างใด ก็ฝาก เพื่อนสนิทนะครับ UnnoX เป็นคน ไปสอยมาให้นะครับ ก็ มาแกะกล่องกันเลยละกันนะครับ Import มาจากอเมริกากันเลย ก็อย่างแรกนะครับ แกะออกมาแล้วเนี่ย ก็จะเห็นตัวเครื่องนะครับ ก่อนเลยตัวเครื่องนะครับ อันแรก แล้วก็ส่วนต่อมาจะเป็นเหมือน Quick Start นะครับ ห่วงใยมากว่ากลัวว่าเราจะได้เครื่องมาแล้วจะใช้ไม่เป็นนะครับ ก็ มากันเป็นแผ่นใหญ่ ๆ เลย ส่วนต่อมา ดูข้างในบ้างนะครับ ตอนแรกผมก็คิดว่ามันจะต้องมีอะไรเยอะแยะนะครับ ปรากฏว่าไม่มีอะไรเลยครับ ก็มีสายคล้องมือนะครับ ให้1อันนะครับ คู่มือ เล็กๆน้อยๆ แล้วก็มี ที่ชาร์จนะครับ ให้ จะเป็นชุดนะครับ ก็คือจะมีส่วนของ ปลั๊กไฟนะครับ 1ชุดก็จริงๆอันนี้ก็หาซื้อได้ตามคลองถมนะครับ ถ้าเราไม่อยากใช้ของแท้ แล้วก็ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของหม้อแปลงนั่นเองนะครับ นี่จะเป็นส่วนที่หาซื้อไม่ได้นะครับ ของถมก็คงไม่น่าจะมีเสือป่าก็คงหายาก ลักษณะของพอร์ตนะครับ ก็จะเห็นแล้วว่ามันจะคล้ายๆกับ Fast Port ของ Sony Ericsson เลย คล้ายๆกันเลยนะครับ โอเค ก็ในกล่องก็น่าจะมีอยู่แค่นี้นะครับ หมดแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยว ใน part ต่อไปเราจะมาคุย เล็กๆน้อยๆนะครับ กับตัว Tablet S ตัวนี้กันนะครับ ว่ามีอะไร บ้างนะครับ โอเคครับ